สวัสดี เอฟ ซี ลุงคิ้วหนาพารีวิวนะวันนี้ซวยอีกแล้วนะ หม้อน้ำแตกนะครับ อ่าหม้อน้ำแตกแบบแตกยาวเลยนะเดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นแบบไหนอ่าเพื่อนๆเห็นตะเข็บไหมครับเนี่ยที่ผมงัดออกมาเนี่ยผมว่าแตกยาวเลยนะครับ อาการแบบนี้เพื่อนๆเคยเป็นกันบ้างไหมครับ มันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะเพื่อนๆ คอมเมนต์ให้หน่อยนะดู แตกยาวเลยนะครับจะลองใช้ซุปเปอร์กาวตัวนี้ อัดไว้ก่อนนะ ครับเดี๋ยวลองใช้ดูว่ามันใช้ดีไหมอันนี้ว่าผมไม่แนะนำให้เรา แปะ หรือทากาวแล้วใช้เลยนะครับคือใช้ชั่วคราวนะใช้เพื่อเอากลับไปซ่อมนะครับนี่เพราะว่าผมอยู่ไกลไงถ้าจะลากก็ไม่ไหวเนาะนี่นะพอเราใส่เรากดออกมานะครับมันจะมีสองสีนะครับเนี่ย มันจะมีสองสี พอเราบีบออกมาแล้วเดี๋ยวเราคนให้มันเข้ากันนะครับนี่คนได้แล้วนะครับมันจะเป็นสีเทาๆแบบนี้นะถ้ามันเข้ากันนะเสร็จแล้วเราก็เอามาป้ายนะครับนี่ผมป้ายเข้าไปแล้ว นี่ ก็จะอัดให้หมดเลยนะครับป้ายให้ทั่วเลยนะครับเพื่ออ่าทยอย อ่าเพื่อจะให้แบบว่า ค่อยๆขับกลับบ้านได้นะเดี๋ยวไปซ่อมที่บ้านนะครับตอนนี้ผมอยู่โอ้อยู่ไกลนะเนี่ยอยู่กรุงเทพ ไม่ใช่กรุงเทพดิแอร์พอร์ตลิงก์ แต่บ้านผมอยู่ชลบุรีนะเดี๋ยวผมแปะไว้ก่อน นี่ เซตตัวของตัวกาวอีพ็อกซี่ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ นาทีนะผมลองจับเวลาดูเริ่มเซตตัวแล้วเดี๋ยวผมทาอีกหลอดหนึ่ง ไปเสร็จแล้วนะกับกาวหลอดที่สองนะครับที่ทาเข้าไป ผมก็จะปล่อยทิ้งไว้นี่ที่นี่ก่อนนะสักอีกสักสองสามคืนนะเดี๋ยวผมมาขับกลับ เดี๋ยวมาดูกันว่ามัน มีผลเป็นยังไงบ้างนะมันจะทนแรงดันจากหม้อน้ำได้ไหม เพื่อนๆหลังจากที่ผมอัดกาวแล้วนะครับผมขับมาเนี่ย ประมาณเกือบจะยี่สิบกิโลแล้วนะครับซึ่งความร้อนก็ยังไม่ขึ้นมากนะผม ประคองความเร็วให้อยู่ที่ประมาณเนี่ย สี่สิบถึงห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเพื่อไม่ให้รอบเครื่องมันสูงมากจนเกินไปนะครับ ซึ่งในในยี่สิบกิโลเมตรที่ผมไปจอดแล้วไปเปิดดูเนี่ยก็มีน้ำซึมออกมาตามตะเข็บอีกฝั่งหนึ่งที่ไม่ได้ทากาวนะครับ ก็ต้องคอยระวังเรื่องเกจความร้อนนะครับอย่าให้มันขึ้นสูงมากเกินไปนะ ถ้าสูงมากก็ต้องจอดนะครับ